หลายคนเลยมาปป้ามไล่รถป้ามไล่ทุกคัน่ะแข่งคันใหญ่ลป้ามปั่นได้ปั่นวเราไล่มั่งเดี๋ยวเราไล่มั่งอเตามล้ามันได้สวยเอจวีเออสวยออ้ย

สเต็กกันใกล้ๆเลยตอนเนี้ยรถที่ใครจะพังอ่ะอสเต็กรอสเต็กคันเอเดนสี่ติดแล้วติดขึ้นแล้วนั่นแหละมึงดูกันไว้มึงดูกันไว้ใครควนขึ้นอ่ะอยู่แม่นตรงกลางเลยไหมง่ายกว่ามุมมุมนี่ไม่ไม่ไม่อย่อย่าลงตรงกลางตรงกลาง โดนโดนอ่ะลงมลงงนี้ไเได้แล้วแเด็ดไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนหา้นทาแล้วแล้วแต่ต้องลงนะไว้ไปก่นี้อหมอยต้องลง้แล้วแล้วรอเดี๋ยวม่ลงล้มหลุดเยนๆิงไปเลยยิงไปเลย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 ยิงไปเลยยิไปเลยิงไปลยิงไปเลยไปเลยิงไปยิงไปเลยิงไปเลไปเลยไปลิงลลงลลลิงลยิงไปยิงไปลิลงไวไปล มันหนีมันทิ้งโซนนะมึงยิงดิปืนนะยะไกลยิงไปมึงยิงไปเลยมีปืนนะยิงเลยลองยิงเลยไม่ต้องสนใจมันยิงไปเลยนั่นแหละยิงไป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 รถใครจะพังหน่วยใกล้เพื่อนหไมั้งเปล่าเห็นอยู่พี่เห็นอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำดาเมจให้เยอะๆยอะจ้ะกาวินทำดาเมจกวินเดี๋ยววิ่งไกลมากพี่ม่ยิงกันเลยก็ได้นะยิงกระจกอะไรเล่นปิดตัวอะไรปิดตัวู้ป้ายยันแตกได้เล่นเราผู้หญิงควันขึ้นรถผู้หญิงควันขึ้นเล่นเลยเล่นเลย

หมอแตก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 หมอไต่หมอตหมอไต่หมอไต่หมอไต่หมไตหมอต่หมอไต่หมอต่หมอตกอไตหมอไตหออหมอไตหมอหมอไต่หมอไตหมอไต่หมอไตกหมอต่หมอไตหมอไตหมอตหมอตหม่อตอหมอแตกหตกหตกหมอมหม่อตหมหม่อตหมหมอ่หมอหมอตหม่หมอหมอตห่หมหมอตหมออตอตอต่หมอตกหมออต่ห่หมหม่อ